ยืนเลินนั่งน,นอนปราศจากความทุกข์ลมน้ำไฟลมนะมีสมรรถภาพสามัคคีพอดีขึ้นกันไปกันแล้วก็ทำในร่างกายของเราช่องอ,อยู่สบายไม่ปวดหัวตัวร้อนเราเทียบมาในวันหนเนี่ยข้างนอกก็คือกลุ่มข้างนอก ทำไมก็คือกลุในกายจิตของเราเนี้ยมีดนมีน้ำไฟลมนี้ถ้าว่าลมมันมากน้ำมันน้อยอืมนะไฟมันมากดินมันน้อยอะไรเนี้ยไม่สมดุลกันมันก็เดียวว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นมาทีเดียวนี่เดียวว่าจะมาคมข้างนอกจะมาคมข้างใน,นอาศัยความจะมากินซิ่งกันด้วยกันอ,อันนี้ตัวมันกัน แต่ส่วนความรู้สึกนึกคิดตรงนั้นกันตันมีความทอมสงรุ่นบริบูรณ์เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมาในใจเราเมื่อไรแล้วอันนั้นมันก็เป็นความสมบูรณ์ขึ้นมาในธรรมะความสงบมันเปิดเผยอย่งน,น,นี้ขึ้นว่าเขาลินทาเราเราก็เสียใจเขาส่งเสริญเราเราก็ดีใจเนี่ยอืม เมื่อโยมป็นอยู่เช่นนี้มันก็ยิ่งจะสุขยิ่งจะทุกข์ยิ่งจะความดีใจยิ่งจะความเสียใจอยู่ตลอดกาลอันนี้นกนก็เป็นโลกโยมก็วิ่งอยู่ตับโลกตลอดเวลาเรียกวัาตักสงสารเป็นวัดตาวนมีความสุขแล้วถุกหายไปทุกข์ก็เกิดขึ้นมาตั้งอยู่เทุกข์ขึ้นมา ตั้งอยู่แล้วสุกมันก็หายไปอืมเมื่อสุกหายไปแล้วทุกก็เกิดขึ้นมาโยมก็จะไม่เป็นตัวของตัวเลยตลอดเวลาโยมจะตกนรกอยู่บางไปสวรรค์อยู่บางอ,อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่จบเลยเมื่อไรมันจะจบม,มันจบที่โยมมีความรู้ตลาดมีปัญญาขึ้นไป่นนั้นว่าจบ เลือทุกอันนี้นะอันนี้แหะเป็นโลกอันนี้มันเป็นอารมณ์ถ้าเรารู้ว่ามันเมื่อ,อไหรว่วะไอ้ไอ้สุกนี้มันต่อไม่แน่นอนพวกนี้มันก็ไม่แน่นอนมันเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงไม่คงสอบคงวาถ้าโยกเห็นเป่นนี้แล้วเข้าไปยึดมันมันก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยง เพราะมันเป็นทุกข์อันนั้นจะเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวนตนเราเขาถ้าเราเห็นเช่นนี้โยมก็จะบรรเทาบรรเทาความทุกข์ลงได้เพราะว่าวันนี้โยมจะได้ประสบทุกข์เมื่อวานนี้โยมเคยประสบทุกข์หรือสุขปะปนกันมาอยู่มันก็คนคนเดียวนั่นหอะอย่าโยมทำโยมรวมเรามาเลยโยมกำนรวมกันทำมารวมันมานถ้าโยมเห็นว่าสุขประทุกนี่มันคนในส่วน มันมีราคาต่างกันทุกมีราคามากทุกไม่มีราคาเลยถ้าโยมเห็นเห็นนี้ยมก็จะเป็นทุกข์เหมือนกันจะถูกลรูสอนเขาอยู่ด้วยไปไม่มีทางสงบทุกทั้งหลายเหล่านี้แหละจะมาควนโยมให้โยมกับพิจารณาอมกับพิจารณาเช่นว่าน้ําเราไปตามน้ําทิ้งท้ายนะยังไม่ได้บ่งมันออกโยมก็เดินไปบางทีมันก็ไม่เจ็บบางทีมันก็เจ็บมันไ็่ย้ง มันาลังพานทางพาน่ยมันจะติดอยู่นั่นแหละโยมจะรู้ที่แท้จริงก็จะก็เพราะอาการอย่างนี้เรียนบ้านหนึ่งโยมโยมจะไปหาหมอ้ดยว่านี่อะไรอยู่ตรงนี้ดูให้ขนาดสัดูให้ดีซักจะจะเห็นน้มอยู่ตรงนั้นเนื้อบงเอาน้ำผ่าวน้ำนั่นออกเนี่ยไอพ่อความเจ็บปวดเช่นนั่นให้โยมคิดนากระติงปวดจริงมันนี่คืออะไรระทอนน้ามันออกไปแแรกก็สบายใจนี่เพราะเหตุมันหลับไป เหตุให้เจ็บหรือเจ็บปวดออกแล้วความเจ็บตอดไอ้ความเจ็บปวดคือขนนั่นนันก็วเดียวอันนี้ตัวมันกันฉันนั้นถ้าเห็นว่าถ้าโยมเห็นว่าทุขก,กับทุกข์นี้มันมีราคาเท่ากันถ้าเป็นประตูภายนอกเอาขึ้นตาชั่งก็จะได้วราณห้ากิโลเท่าๆกันง่ายนี่ยถ้าเห็นถ้าโยมเห็นเจน,นี้โยงก็จะไม่ปล่อยว่า เข้าข้งนั้นเข้าข้างนั้นีนนทุก์เกิดขึ้นมาโยกก็จะเห็นเสมอว่าอืมไม่ทุก์ไปตามมันไม่ตื่นเช้นถ้าทุกเกิดขึ้นมาโยมกับพบอีกโยกก็ไม่ตื่นเช้นอืมถ้าโยกไม่ตื่นเช้นให้สิทั้งสองนี้ก็เท่ากับว่าราคาสิ่ทั้งสองนี้มันเท่ากันมันเป็นโทษเสมอกันอืมนะมันเป็นโทษเสมอกัน มันมีปัญหาเท่ากันอืที่มาที่มาถามเราท,ท,ทุกวันทุกวันเฉพาะนี้ถ้าโยมเห็นทั้งสองอย่างนี้เท่าเท่ากันแล้วไอ้ความเห็นต้องโยมนันก็ถูกต้องแล้วปัญญาปัญญาเห็นเช่นนั้นจะเป็นสัมมาสติไอ้ความเห็น,นมัถูกต้องเมื่อถูกต้องแล้วโยมก็จะไม่ตื่นเต้นจากความดีใจที่โยมได้อะไรใดมาโยมจะไม่ตื่นเต้น กับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจที่โยมได้มานั้นอืมนะไอ้ความยึดมั่นถือมั่นมันก็ที่คลายออกมันก็ที่คลายคลายออกายเหมือนรถเหมือนรถเมื่อตะตูมันยังแน่หนาอยู่มันก็วิ่งไปได้เมื่อโยมไปรื้อถอนมันะ็ตะกูมันเปียวมันจะหายมันไปพังมันออกนะมันก็ดูดออกรถมันก็วิ่งไปไม่ได้เมื่อโยมเนี้มีจังโศขังนาาไในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ยไอ้ความยึดมั่นถือมันมันกี้คลายออก มันลดยิ่งไปไม่ได้ที่มันยิ่งไปได้เพราะมันแน่นหนาอยู่น็อตทุกทุกตัวมันแน่นหนาอยู่ลดถึ้งยิ่งไปได้โยมจะเป็นทุกข์นั้นเพราะอะไรไอ้พราความยึดมั่นถือมันในสิ่งข้างอะไรานี้เพราะโยมไม่รู้นั่นเนี่ยมันจึงให้โยมเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาเหมือนกัะรถยกเหน่อยลดเงื่นเื่อนลเงื่อนเื่อนน็อตทุกตัวมันยังแน่นหนาอยู่ก็วิ่งไปได้ตามสบายเมื่อคลายน็อตมันออกจะแล้วรถมันก็ยิ่งไปไม่ได้ ความยมันถือมันของโยมก็จะที่ลายออกกันเท่ามีความสุกนั้นมันก็ไี่เกิดเหมือนรถมันยิ่งไปไหนได้เพราะเราทําลายความชั่วเสียทําลายความไม่รู้ทําลายความหลงนันเสียแล้วมันไม่เกิดเป็นความรู้ออันนี้มันพอถึงความสุขถึงที่สุดได้แต่ว่าไม่ถึงที่สุดก็โยมให้รู้จักมันมาอันนี้มันเป็นอย่างนี้ดูแลเถอะ เมื่อถูกความมินทามเมื่อไรโยงก็ลึกนะเมื่อสื่อคนจะเสริมว่านั้นจะพอจะดีใจกันยงก็ลึกถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดตามตลอดเวลายงก็ลึกได้ถ้ายมไปมัวเรื่องอยู่อันเดีะวนะทุกเกิดขึ้นมาโยงก็เป็นทุกข์เพราะสติโยมไม่มีสัมปชัญญะไม่อยู่เหมือนกันบม้าของเราโยงัวนี้ไปแช่ในตีประตูไว้ึ่งนักเข้าจิงนเต่าจาน โมยณตมะโมยเอขอหมดทันนีเพราะไม่อยู่ที่นั่นประตูก็เปิดอยู่ประตูก็ไม่ปิดเจ้าของก็ไม่อยู่ด้วยเหมือนกันกับเราที่ไม่มีสติมีสติอยู่ก็มีสติไปอย่างอื่นอืมมันโยมออกจากบ้านแต่โยมก็อยู่อยู่แต่โยมไม่อยู่ในบ้านโยมจะอยู่ที่อื่นอันนี้คือมันการสติโยมก็มีอยู่แต่โยมสติของโยมมาอยู่ในที่นี้เหมือนกันโยมออกจากบ้านแต่โยมก็มีที่อยู่ ต่โยมไปอยู่ที่นู้นต่โยมไปอยู่ที่นี่ขโมยมันขโมยของที่นี่ก็โยมไม่มี้โยมไปอยู่ที่อื่นสติของโยมจะมีอยู่ทุกทุกขณะแต่ว่าสติไปอยู่โน่นไปทํางานในแห่งอื่นไม่ทําอยู่ที่นี่้าโยมทําอยู่ที่นี่บ้างมีความรู้สึกอยู่เมื่อตะคบอารมณ์ขึ้นมันชอบใจโยมก็รู้ก็เห็นว่ามันเป็นอันิจจังอยาไจะยึดมันถือมันนั่นเลยเมื่อประสบทุกข์ขึ้นมาโยมก็เห็น ว่านนี้มันเป็นอินจังสุพพังในตาอยู่ที่นั่นกระแปลว่าโยมกําลังปฏิบัติธรรมะอยู่ที่นั่นพอโยมอยู่ที่นั่นโยมจะเห็นสุขเกิดที่นั่นเห็นทุกข์เกิดที่นั่นเห็นสุขมันดับไปในที่นั่นเห็นทุกข์มันดับไปในที่นั่นพอโยมเข้าไปอยู่นั่นงั้นกันกระโยงยังข้อว่านอยู่คุณนักจะมากินก้าสาไม่ได้ขโมยจะมาขโมยของในบ้านไม่ได้พอโยมอยู่ที่นั่นที่นั่นผููประพฤติปฏิบัตินี่จึงมีสติความระลึกได้อยเสมอวาในี้ การยืนการเดินการนั่งการนอนของเราทำปัจ,จญญาดูตัวอยู่เสมอว่าบัดนี้เราทําอะไรอยู่ประดิษฐ์แล้วว่าบัดนี้เราทําอะไรอยู่อถ้าเรามีความมั่นหมายในการยืนการเดินการนั่ง,กา,งการนอนของเราอยู่นี่ตลอดเวลาโยมก็จะมีหนทางที่จะบรรลุธรรมะที่จะถอนลูกสอนออกจากใจของโยมได้อืมโยมจะมีโอกาส ขับตัวนักตัวนั่นออกหนีได้โยมูจะมีโอกาสไร้โจรจะมาขโมยของเงินได้เพราะโยมอยู่ที่นั่นอืมอันนี้โอกาสโยมโอกาสโยมที่ไม่เสียของนัเป็นตรวเด่นที่สุดไม่เดือดร้อนอันนี้ก็แนนขนนด้ันนั่นการรักษาจิตการตามดูจิตการประคองจิตการมีสัญญารักษาจิตของตอนนี้ตัวอย่างนั้นเหมือนกันนี่จัตจริงจะรู้อารมณ์ การเราเกิดจออยู่อย่างนั้นรู้อยู่อย่างนั้นเรียกว่าการภาวนาอยู่แล้วรนี่การปฏิบัติธรรมอยู่แล้วรู้อยู่เห็นอยู่ทุกขณะน,นั้นโยมจะทํางานอยู่โยมก็รู้จักจะเดินไปโยมก็รู้จักจะนั่งอยู่โยมก็รู้จักจะนอนอยู่โยมก็รู้จักอบเพราะโยมมีวิริยะรรมะปารกความเพียรอยู่เสมอตาเห็นรูปเท่าแล้วมันเกิดความรู้สึกอย่างไร ข่งความเสียงแล้วมันเกิดความรู้สึกอย่างไรจะููลงปีนแล้วมันมีความรู้สึกอย่างไรลิ่นลิ้มหมดแล้วมันมีความรู้สึกอย่างไรคนทภาสูกต้อมทางกายเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกอย่างไรอารมณ์เกิดขึ้นกับใจแล้วมีความรู้สึกไปอย่างไงเนี่ยโยมจะรู้จักตอนโยมนั่งยืนอยู่นี้ตาหูจมูกลิตใจจิตอยู่ซ้อมกันในนี้ถ้าถ้าโยมรู้ัวโยมอยู่นะ โยมก็จะบำเพ็ญอยู่ที่นี่โยมก็จะปฏิบัติอยู่ที่นี่โยมก็จะรู้อยู่ที่นี่โยมก็จะเห็นอยู่ที่นี่ถ้าโยมไม่มีสติสัมปชัญญะตามรู้นี่อยู่โยมก็จะงงอย่านงนี้หลงอยู่างนี้ไม่ถูกทางอย่างนี้วุ่นวายอย่างนี้เพะนั้นการปฏิบัตินี้เยียกว่าปฏิบททัติธรรมถ้าโยมเ,เ,เห็นอยู่ทุกวันทุกวันพยายามเห็นเรื่อยไปในจิตแี่จะทํางานอยู่ก็เห็นอยู่ เดินไปกับทุกคณะให้เห็นอยู่นี่เรียกว่าการปฏิบัติธรรมเราจะมาดเดียเวลาไม่พูดถึงหรแม่พ่อผมไม่มีเวลาเลยจะทําภาวนานี่มันยังไม่ไม่ได้ภาวนาแล้ววุ่นวายนีเราไปเห็นเป็นนั่นเสียอไอ้ที่ค้อมวุ่นวายนั่นแหละสถานที่ที่ปฏิบัติ แต่ฐานใดมันมันร้อนอยู่ที่ไหนเนี่ยมันเย็นอยู่ที่นั่นเราไม่รู้เรื่องเลยถ้าเห็นว่ามันร้อนเกิดขึ้นมันก็มีแต่ร้อนไม่คืเย็นนะไอความเป็นจริงมันยุ่งอยู่ที่ไหนมันจะสงกอยู่ที่นั่นถ้ามันเรียดอยู่ที่ไหนมันก็ถูกอยู่ที่นั่นถ้ามันุ่งวุ่นวายอยู่ที่ไหนสงบไปอยู่ที่นั่นมันอยู่ที่นั่นดูดูสิเอาสิถ้าหากว่าโยมทําอะไรที่มันผสดอยู่ตรงนั้นโยมไปแก้ตรงไหนอ่ะเอายางยางยางรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยะ เนี่ยมันเสียตรงนี้ตรงนี้มันเสียโยมจะไปแก้ตรงไหนล่ะตรงใจที่ตรงเสียนี่ยแก้ตรงที่มันเสียเนี่มันจะมีขึ้นที่ตรงนั้นเท่านั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่อื่นเน่ะแก้ตรงนั้นแล้วผิดอยู่ตรงไหนมันจะถูกอยู่ตรงนั้นเนี่ยอืมเนี่ยทีนี้เราประสบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจตรงไหนแล้วเราปฏิบัติตรงนั้นว่าเอออันนี้มันกำเองขรงมันน่ะถูกแล้วไปถูกมาแล้ว ทุกตัวเคทุกมาหลายครั้งหลายหนแล้วก็เท่านี้ก็ไม่เป็นไรต่อใครอีกมิใช่ทุกเท่านั้นเนี่ยเน่ถ้าเราคิดไม่ถูกงเฉยนี้มันก็เป็นไปตามสภ,ภาวะอันนี้เรื่อยๆไปนี่จะนั่นไม่จะ้ะการภาวนาเป็นอากาลีโกเพราะว่าคนคนทุกๆัวคนนึกว่าเข้าใจว่าการภาวนาน,นึกว่าจะนั่งสมาธินั่งดับตาแล้วก็ภาวนามาแห่อะไรมาปวนไปคิดว่าอย่างนั้น จะไปนั่งในในการงานมันก็นั่งไม่ได้ตัวน,นี้วเวลาไม่มีโอกาสไอ้ความเป็นจริงเน่ยไม่ใช่การนั่งเป็นนั้นภาวนาไอ้เรื่องทําจิตให้รู้ภูิวิทยาบทนั่นตรงนั้นจงปฏิบัติเมื่อเขาด่าโยมอยู่อยู่ที่ไหนนั่นแหละที่ปฏิบัติจิตตรงนั้นเมื่อเขาเสนส่วน,นโยมที่ตรงไหนที่ตรงนั้นเนี่ยโยมจะดีใจไอ้ความดีใจนั้นเนี่ยมันเป็นจีเดีส่วนหนึ่งอีก ไอความเสียใจนั่นเนี่ยมันจะเดืดส่วนหนึ่งอีกโยมก็จะเห็นสิตรงนั้นเนี่ยตรงโยมที่จะเห็นจะได้รู้ทั่วถึงเนี่ยัน่นคือตรงตรงที่ปฏิบัติตรงๆจิตเป็นผู้เห็นอันนี้โยมจะเห็นความจริงไม่ต้องไปอ่านตำดาไม่ต้องไปยึดมั่นตำดาอันนั้นเน่ยเป็นความจำไม่จะเอาความจำมาพูดไม่จะเอความจำมาเล่น ถ้าพ he ุทธเจ้าต้องการความจริงให้เห็นความจริงเช่นนี้ไอ้ความจริงเช่นนี้ันรว่ามันมันอยู่ที่ตัวเราโอปนายโยโอาการน้อมสมาทุกอย่างอืน้อมสมาธิตัวเราน้อมสมาน้อมสมามันเหตุอยู่ที่นี้อืมอืมเหตุมันให้น้องมสมาถ้าไม่น้อมสมามันไม่รู้จักถ้าไม่น้อมสมามันไม่รู้จักมันไม่เห็นมันก็ให้พทษคนอื่นเรื่อยไป ให้โทษคนนั้นคนนี้เรื่อยๆไปอย่างว่าเรามีบุตรนะนี่เราเรีบุตรนะเจ้าอนเราเป็นคนโสดอยู่นะแล้วก็อยู่คนเดียวคนนี้ก็ว่าไม่สบายใจเนื่องๆหนึงมีแม่บ้านตัวจะสบายมีความคิดแต่แม่บ้านเนึอแม่บ้านก็ไม่สบายนานๆจะต้เกิดลูกก็ไม่ร้ายคนมันบุ่นวายเพราะลูกกเมียนี้แหละนะก็ว่าของมันเรื่อยไป อันนั้นมันไล่ไปวะเพราะเมียทําไม่ดีมันบุ่นวายเพราะลูกทําไม่ดีมันมันจึงบุ่นวายเพราะอันนั้นเลยอย่างนั้นเราก็อยู่สบายแล้วแล้วเราคิดอีกทีหนึ่งว่าเมียใครเอามาเขามีพ่อแม่อยู่ที่อื่นเนี่ยใครเอาเข้ามาจัเราไปเอามาเองลูกมีใครสร้างมันมาแล้วจึงบุ่นวายนะเนี่ยนั่นให้น้องสมาโอเมียเราไปสร้างเป็นมาลูกเราก็สร้างเป็นมา แบบนี้เราก็ลืมไปแต่ไหมลูกมันวุ่นวายเป็นเหตุให้เราวุ่นวายเพราะลูกเป็นเหตุให้เราวุ่นวายเพราะเมียเนี่ยอันนี้มันไม่เห็นเจ้าของเลยเจิตเจ้าของไว้เราไม่มีโทษด้วยลูกมันเป็นโทษเมียเป็นโทษเราก็ไม่ไม,ไม่ไม่เห็นไอ้คพามไม่จริงไม่เหตุมันเกิดจากเราเราไปมีเมียมาจช่ลูกมันก็เกิดขึ้นมาแล้วไปสร้างมันขึ้นมาต่อหาว่ามันเป็นทุกข์เพราะเมียนะเป็นทุกข์เพราะลูกนะเนี่ยแต่ความจริงๆเรถูกส่วนหนึ่งนะโลกก็ฟังกันแต่ว่าถูก ถูกอย่างผิดไม่ใช่ถูกอย่างถูกถ้ามันถูกอย่างถูกแล้วก็จะว่าเพราะเราเอามาสร้างเป็นมาเนี่ยรูปก็เพราะเราสร้างมันเป็นมาต่อเพราะเราตัวนี้เราเป็นเหตุเองถ้าเรารู้จักว่าเหตุอยู่ตรงกันแก่ตรงนี้แก่ตรงนี้แก่ตรงโน้นแก่ตรงนี้เมื่อนอกก็มาเห็นอยู่ถ้าเม่นนอกก็เมอนอกมาไปมัอนกะเพราะเนี้อเป็นทุกเพราะลูกเป็นทุกเนี่ยถ้ามันนอกบอก ทำนี่พระพุทธเจ้าเป็นตระอปะนายกโกให้น้อมขมาน้องขอมาเพราะอันออออนั้นมันเป็นผลน้นอมไปเห็นเหตุเรานี่เองเป็นตัวการเราไปสร้างขึ้นมาเป็นเหตุเราไปสร้างเป็นมาแล้วก็เป็นเหตุเราไม่รู้เรื่องเรานึดว่าเหตุอยู่ที่โน,โน้นมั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 นปกปิดความผิดร้ายปลกปิดตัวเข้าไปดุเข้าไปอีกยังไม่ค้นคว้าไม่เห็นเลย เรกเกิดทะเลาะกับเมียเกิดทะเลาะกับลูกไปโน่นนี่พ <_ d ream> ่อเห็นว่าโทษมันเกิดมาจากโน่นนั่นเป็นโลกมันยิดกว้างออกไปเรื่อยๆถ้าเราน้องสมาต <จอ S 1> ัวละ<อ>เราเพราะเราเองสิติดล้านต้องตื่นมานนนนไอ้ความผิดอยู่ตรงไหนต้องแก้เราดีกว่าเยธรรมาเหตุปตะวนันทำมันเกิดข้อหตุนี้มันผิดเพราะเราเป็นผิดเพราะเรามันจึงมีเมียมีลูก อนถ้าเราเห็นเป็นนี่โอทําม,มันเกิดเพราะอันนี้ฉะนั้นเราจึงมาระงับเหตุนันเสียคือตัวของเราเนี้ยเราจําไว้มีขอพอเรานะนั่นแต่พราะเราถ้าเหตุนี้ไม่มีผลมันก็ไม่มีสัมมัตนที่เมื่อธรรมะสังน้อมกลับมาอย่างนี้เห็นอยู่ที่ตัวของเจ้าของไม่ได้เห็นอยู่ข้างนอกมันเห็นอยู่ข้างในในจิตของเจ้าของจริงไหมมันจะตามดูไปเรื่อยๆไปมันก็จริงทั้งนั้นแลถ้าหากว่ามันจริงเช่นนั้นจะทําไงล่ะเราก็ต้องปฏิบัติทม เพื่อการ่อยวางสอนเมียก็สอนพอสมควรอืสอนลูกก็สอนพอสมควรสอนใหทุกเกิดขึ้นมาให้มีความสุขเกิดขึ้นมาจะว่าเป็นเพราอเราแล้วจะปล่อยวางมันเลยจะไม่ได้ลูกเนี้ยต้องสอนมันต้องว่าให้มันให้มันเป็นคนดีขึ้นสอนมันเพราะอะไรให้ทั้งตั้งใจแล้วจึงสอนให้รูปตัวแล้วจึงสอนเหมือนกับช่างหมอกก้หมอก็ตีหม้อ ตรงนั้นสติมอทั้งทั้งแม่ทั้งลูกเขาเนะ่ะกระทั่งวันสติมอ่อขายเพราะอาชีพเขาเป็นนายทั้งมอตีกระทั่งวันเขาตีไปให้มันแตกตีให้มันเป็นม,ม่อนี่เหมือนกันเราสอนลูกสอนเมียเราไม่ใช่ก็ปล่อยมันหมดตม้องสอนมันแต่สอนต้องตั้งใจแล้วจะสอนอเ่าจะสอนเมื่อ,อไรนึถึงนายทั้งม่อม่อมันตีม,ม่อทําไมตีเพื่ออะไรตีจะให้หมอแตกหรือตีจะตีให้มันเป็นมอ่อ คิดดูซะก่อนนี่มันมีเรื่องเกิดขึ้นมาเบื่อเลยันเราจะสอน,สอนล,ลูกสอนเมียเราคนรู้สึกทางมอหมนะือนนั้นแล้วก็ค่อยสอนมันก็ค่อยบอกมันถ้ามันไม่ตีมันจะไม่เป็นหมอ่อแจ๊ตีไล้หมอแตจอันนี้ันถ้าไม่สอนมันก็ไม่ได้สอนให้มันเกิดประโยชน์ย่าสอนให้มันเกิดโทษกับเราเราก็รู้จักอย่างนั้นนะเรียกว่าเราปฏิบัติธรรมะอยู่แล้วปัญหาไม่เป็นเช่นนั้นมันแก้ที่เราเองแหละ จะาพูดปฏิบัติธรรมจะต้องนึกอย่างนั้นจะต้องคิดอย่างนั้นจริงไหมยึดัดข้ออะไรไหมถ้าหากว่ามีบุตรอยู่แล้วภรรยาอยู่แล้วแล้วก็บุตรและภรรยานั้นยังมีความทุกข์อยู่แล้วก็ยังเมื่อยอยู่แล้วถ้าถ้าหากว่าบิดาหรือว่าหัวหน้าครอบตัวเนี่ยไปตัดข่อน้อยเฉพาะตัวเนี้จะกิดโทษทีไตัดยังไงตัตดจำนว่า ทิ้งออกไปทิ้งไปอยู่ที่อื่นไ,ไปทักอย่างไปผู้ประจําบทนี้เนี่ยแล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่อื่นึ่งไม่ได้อยู่ในบ้านนั้นแล้วก็ครอบครัวก็ยังไม่เรียบร้อยพออันนี้จะเป็นโทษอันนี้เราคิดยังไงเราหวังยังไง่เราจะออกไปหรือไม่ถ้าบอกว่าวต,ต้องการอยากจะมาประพฤติปฏิบัติในธรรมแต่เูียเดียว โดยทีุ่และภรรยานั่นก็ยังมีภาระอยู่ยังไม่เรียบร้อยอย่างนี้จะให้โทษตนเองนะหรือจะให้กับภรรยากับภูติอันนี้ไม่มีพันธะอะไรเนี่ยถ้าเราคิดเป็นปุถุชนถ้าเราไม่โกรธถ้าเราไม่เกียดถ้าเรามีความมุ่งหวังอย่างพระพุทธเจ้าของเราอืมารลากไม่พร้อมบิดาก็ไม่พร้อมภรรยาก็ไม่ไม่เห็นพร้อมทั้งหมด แต่พระพุทธเจ้าของเราทันไหนไม่เป็นตมเพราะท่านทำเหนือสิ่ง,งไหนเหยียดใจที่ท่านจะออกไปนั่นน่ะท่านเหนือสิ่งทั้งหลายนะการออกไปหรือการกระท,เทาเช็นนี้อืมไม่ใช่ว่าท่านทําเพื่อไม่ให้เกิดประโยชน์ท่านทําเพื่อให้เกิดประโยชน์แต่ก็บุคบุทุกคนตลอดพ่อแม่ลูกเมียทั้งหมดไม่ใช่ตัดช่องน้อยใจเฉพาะตัวเมื่อความคิดของคนอย่างนี้ก็ต้องคิดเิ่งนั้น ถ้าพระพุทธเจ้ากานคิดในนี้เีนอคนอันนั้นท่านต็ไเวมีตามถ้าเราคิดเป็นมหากุศจริงๆนะเพื่อรื้อจัดถอนถอนจัดเพื่อทาได้กิจมณะอืมเพื่อนแนะนําคําสอนประโยชน์ตนให้คนได้สร้างประโยชน์จูกเมียอะไรในทางธรรมะนะอืมการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องแล้วก็ไม่มีอะไรข้อโทษที่จะเกิดขึ้นมาที่เกิดขึ้นมาเพราะเรารับออกมาเรื่องโยกเกินทาก็เป็นธรรมดาของโลก เพราะความเห็นเช่นนี้อันนี้ยากคนที่จะต้องเห็นได้ทีน่นี้ถ้าเราจะพูดในภาระของลูกเนี่ยเมื่อไรมันจะจบมันจบตรงที่ตรงนั้นอั่<ห>นีจบนอนที่ <c oughs> อ้ภาระของดูกของเมียนั่นนะเมื่มอไรมันจะจบเมื่อไรจะจบถ้าได้หมดกีเ่เลสนแล้วมันก็ไม่จบเนี่ยเหมือนกันที่คนสมัยโบราณกล่าวว่าเลีย้ยงลูกไม่โต มันมันไอการงานในโลกมันจบที่ตรงไหนลองมันจืมเนี่ยมาดูเรื่องของโลกมันจบตรงไหนที่น่นแจ้งอว่ามันเป็นประตามเหมือนเนี่ยเหมือนเหมือนอย่างเนี้ยเหมือนปากระโทกล่ะเนี่ยถ้ามาแมลงมันวิ่งอยู่ตรงเนี้ยตลอดการมันก็ไม่จบนะหลาชีวิตมันก็ไม่จบตลอดทุกทุกชีวิตมันไม่จบเพราะว่ามันโกมอย่างเนี้ยเมื่อมันโกลมเชนเนี่ย มันก็มีภาราติดต่อกันเรื่อยไปแต่ว่าทางมันไปเช่เนี้ยมันก็กลมแค่นี้มันไปไกลแล้วแต่มันกลมมันจบไม่ได้เมื่อหากว่าแมลงไม้ที่มาตายตามขอบกระโถนเนี้ยนี่มันก็ไม่มีเวลาที่จะจบแต่ใจมันก็เกได้ว่ามันจะจบอยู่แล้วไงเท่ามันเห็นผิดไปแต่ว่ามันไม่จบแต่มันว่ามันคิดว่ามันจะจบเราคอนกันไม่เดินในวงกลมันนี่ก็นึกว่าวันหนึ่งมันจะจบ คุณนึกว่าวันหนึ่งมันจะจบเรื่องเดินทางนี่มันไม่จบแตมาเรื่องการปาสนามวันไม่จบเราก็จะออกไปเมื่อพอสมควรเราก็ออกนี่นี่อยู่แกจะเดินทางต้นให้จบไม่จบมันจะไปของมันเนี่ยเหมือนท่านท่านเปรียบว่าเัมนเหมือนวัวตะเกียนอืมแอกวางบนคอวางก่ดันไปนะล้อเพียนมันก็หมุนไปเรื่อยๆร่ไปนะเมื่อวัวดันไปในหยุดล้อเพียนมันก็หมุนไม่หยุด เมื่อรอบเพียนมันหมุนไม่หยุดมันก็ทับลอยโคอยู่ตลอดเวลาไปแต่ว่ารอบเพียนมันไม่โตไม่นัดละมันยังเด็กตัวนี้นะเ่มันกลมถ้าบัวดันมันไปเรื่อยๆไปลากกันไปมันก็ไม่จบแต่มันทําให้ยาวได้นะมันกลมรอบเพียนมันทาให้ยาวไปได้ยาวไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเพียนมันก็ยังไม่พังนะคนขับก็ยังมีอยู่นะบัวมันก็ยังมีอยู่นะเมื่อไรมันจะจบ มันกะทางเตียนเมื่อก็ทางเจ้าของเพียนเมื่อก็ทางบัวเมื่อก็พันกันไปเรื่อยมประจักษ์ชนมกันไปเรื่อยรอบเพียนก็หมุนทักลอยโคไปเรื่อยไม่มีทางจบเนี่ยเมื่อไรมันจะจบอืมเมื่อเอาแอกออกจากคอวัวแล้วนั่นรอบเพียนมันจะหยุดหมุนเมื่อรอบเพียนมันหยุดหมุนแล้วมันจะไม่ทักรอยโค เนียกโคลกับลอยมันออกไปจาของเปลี่ยนจะของโคลคนนี้ออกไปคนได้ย่างาโว,วก็สบายใจมันมีรากเปียนไปอืจะของเปลี่ยนจะของววนั้นก็ไม่ดำขาตอนนี้ไปไอ้ที่เปลี่ยนตรงนั้นมันก็หยุดอยู่นานไปนานไปนานไปมันจะไม่เป็นเปลี่ยนนะมันจะเป็นดินมันจะเป็นธาตุมันจะพังตรงที่นั่น นั่นแหละชาเลือกกันจบอยู่ที่ตรงนั้นถ้าว่าอันนั้นให้จบก่อนอันนี้ให้จบก่อนให้จบจบมลอกเปียน,นย,ยังมีอยู่โคยนนังมีอยู่เจ้าของเพียนยังมีอยู่จับประจักษจิ้มไปเรื่อยหอาทางจบไม่ได้อืชาเอาแอกออกจากคอโคและคอวาแล้วนั่นนะเพียนก็หยุดหมุนนี่อันนี้ตรงนั้นตันอันนี้เห็นไหมอืมไอ้ความอยากไอความอยาก ฟังมันอยากอะไรมันจะโตกับมันอยากมันอยากมันอยากมันอ้าเลยฟังก็ว่ามันอยากมันอยากไปอยู่จบมันไม่มีทางจบอลยอยากอะไรโตกับมันตัณหาไม่มีอะไรจะโตคนนี้อีกใหญ่เท่าไรไม่ใหญ่กว่าตัณหาอืนัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำเต็มเลยเลยตัณหาไม่มีนตถิปัญญาสมาอาภาอืมแสงสว่างเต็มอเลยปัญญาไม่มี เมือกี้ตัณหาตะมานาจีแม่น้ำเต็ม้ถไปตัณหาไหนมมันเป็นอย่างนี้ปัญญาจะมาฟังแง้ส่างเตมเมือด้วยปัญญาไม่มีสองอย่างนี้มันฆ่ากันในตัวมันจบบังคับให้จบแม่น้ำทั้งหลายมันไม่เสมือด้วยตัณหาตัณหาเนี่ยอยากเรื่อยไปหาหนี้มาได้นย เออได้รถอี่าคันนี้มาเราก็จะพอแล้วมั้งนะก็หามาได้ก็เออดีใจมันไปหาดูเรือหายาไปอีกการหาเนี่ยได้มาก็ตามไว้ตามนี่ไว้ก่อหาไปยีกหานั่นได้มาดึงวงนมันจะพอได้มาก็ตานไปอีกมันตานย่ยกวหาไปอีกอืมันตามเนี่ยกว่าหาไปตัมเนี่ยกว่าหาไปได้เรียกว่าตัรหาอือนคีอการหา สมานาทีแม่ห้มเสมอด้วยตัณหาหนึ่งปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไนึ่งสองอย่างมันเป็นคู่กันสร้างความสว่างขึ้นมันจริงองทัดความมืดได้ือถ้าความมืดไปมีแสงสว่างเนีวยมันก็มีรี่กาตัณหาสีความอยากมันก็ไม่จบไม่จบที่ตรงไหนมันมีทางที่จบถ้าปัญญาเราไม่รู้เห็นตามจริงจริงได้มันก็ไม่จบเรื่องจบนี่มี จะหาว่าห้มันทำนั้นนี่มันเสร็จก่อนทำนี่มันเสร็จก่อนเรื่องการเสร็จในโลกไม่มีการงานการงานให้จบในโลกไม่มีทุกชีวิตไม่มีจบเรื่องมันจบเพราะมันเป็นวงกลมมันลอกเรียนมันกระเดยในจบคงจะเป็นเงื่อนบ้างไิคิดดูไปได้เลยแต่พระพอสมควรเนี่ยเรียกว่า หาหาสักจมบัตรมาที่นี่พอแล้วม,มันก็ไม่พอหาต่อไปอีกอ,อย่างทานอาหารบางนี้เออเอาละพอแล้วใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคงให้มันก็หาหาอีก